ก็ สวัสดีตอนเย็นครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับการ กลบโคลนทุเรียนนะครับ วันนี้ผมจะมากลบโคลนทุเรียนที่ต้องกลบเนี่ยสาเหตุเพราะว่าในบริเวณทุเรียนที่ผมปลูกไว้ตรงเนี้ยนะครับ ช่วงนี้นะฮะ มีความรู้สึกว่า ดินมันเป็น ดินมันเป็นแอ่งนะครับ มันเป็นแอ่งลักษณะนี้ แล้วทำให้ ความชื้นในบริเวณโคนทุเรียนเนี่ยมันสูงมากนะครับ ถ้าความชื้นในโคนสูงมากๆนะครับ ประกอบกับตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับ การระบายน้ำมันไม่ค่อยดี ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ ตรงไหนที่ความชื้นสูงนะครับ ไม่ว่าจะหน้าแล้งหรือหน้าฝนก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะเกิดโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ถ้าเกิดว่าความชื้นสูงสูงมากๆ ไตรโคเดอร์มาก็เอาไม่อยู่นะครับ <laughs> แต่ก็เอาไม่อยู่ที่พูดได้เต็มปากเนี่ยเพราะว่าโดนมาแล้วหนึ่งต้นนะครับ ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่า ความชื้นมันสูง ฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอาดินนะครับ เอาดินมาเพื่อที่จะ กลบบริเวณโคนนะครับ กลบบริเวณโคน บางๆบริเวณนี้นะครับ เสียงอาจจะหายเวลาผมหันหน้าไปฝั่งนู้น เสียงอาจจะหายนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพูดนะครับ กลบบางๆนะครับ วันนี้เอาดินร่วนมากลบนะครับ นี่คือต้นทุเรียนอายุประมาณสองปีกว่าๆของผมที่ผมปลูกไว้ ที่สวนของผมเองนะครับ กลบบางๆนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ชมนะครับ บางคนบอกว่าถ้ากลบรากแบบนี้มันจะตายไหม ถ้าทุเรียนโตแล้วนะครับ จะไม่ตายนะครับ จะไม่ตายนะฮะ เราไม่ต้องกลบหนา เรากลบบางๆ การกลบวันนี้จะกลบลักษณะ นะครับ ทำให้มันเป็น slope ลงแบบนี้นะครับ เป็น slope ลงนะครับ เพราะเวลาเราให้น้ำปุ๊บเนี่ย ความชื้นซึมลงไปแล้วก็น้ำส่วนหนึ่งก็จะไหลกระจายไปด้านข้าง เป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตามมา นี่ นี่นะครับเรียบร้อย ปุ๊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  โอ้เป็นก้อน เรียบร้อยครับ เป็นการปรับโคนนะครับจะมองเห็นว่าค่อยๆทำให้มัน องศาลาดลงนะครับ ให้บริเวณโคนสูงไว้นะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นพอเวลาให้น้ำปุ๊บดินก็จะค่อยๆเซตตัวลงไปพอเซตตัวลงไประบบรากฝอยก็จะค่อยๆ ถีบตัวขึ้นมาหากิน ในในบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมกันเดี๋ยวผมพลิกหน้ากล้องให้ดูนะครับ ก็กลบดินไปที่เรียบร้อยครับ นี่ครับเมื่อสักครู่นี้ที่ทำให้ดูตัวนี้พลิกกล้องขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นะฮะจะเห็นว่า เอาดินร่วนๆนะครับ มากลบจะเป็นดิน เหนียวก็ได้นะครับดินร่วนก็ได้นะครับกลบบริเวณ ใต้ทรงพุ่มนะครับซึ่งมี ลักษณะที่มีความชื้นสูง อะไรที่สังเกตได้ว่าการมีความชื้นสูงสังเกตดูนะครับมันจะขึ้นตะไคร่น้ำสีเขียวๆนั่นนะฮะ <laughs> งั้น ให้ระมัดระวังอันตรายนะครับถ้าขึ้นตะไคร่น้ำสีเขียวปั๊บเมื่อไหร่นี้ มีโอกาสที่จะ ความชื้นสูงนะฮะถ้าให้น้ำมากๆเดี๋ยวโรครากเน่าโคนเน่าก็จะถามหานะครับอันตราย นะครับก็วิธีการแก้ไขก็คือ ต้องเอาดินมากลบ ภายในบริเวณโคนให้ที่เรียบร้อยนะครับบริเวณแถวนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับ นะฮะเป็นเป็นดินเหนียวจะเห็นว่าความชื้นก็จะมาไกลนะครับแต่ถ้าตรงไหนที่ไม่มีความชื้นเลยที่อยู่ไกลบริเวณ โคนนะครับไม่มีน้ำถึงมันก็จะแตกระแหงแบบนี้ โอ้โหโหดนะครับ ที่นี่โหดค่อนข้างโหดนะฮะดินแตกระแหงเลย นะครับนี่เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันก็ ทำไป เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็กำลัง ทำใบทำยอดมาใหม่ โอเคนะครับถ่ายตอนเย็นๆ ทุเรียนก็จะ เช้าๆแบบนี้เนื่องจากว่ามันนอนนะครับทุเรียนมันนอน เรียบร้อยครับสองต้นทำไป นี่ฮะเรียบร้อย เพื่อรักษานะครับไม่ให้ความชื้นในบริเวณโคนสูงเกินไปเดี๋ยวโรครากเน่าโคนเน่าจะถามหา อย่างที่บอก อ่า ต้นนี้ก็เหมือนกัน ทำมาแล้วเรียบร้อยครับครั้งแรกเนี่ยผมเอาดินฝั่งนี้มันผมทำไปก่อนนะครับเนื่องจากว่ามันมีดินพอไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยมันไม่มีดินก็เลยยังไม่ทำก็เพิ่งจะเสริมดินไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมฮะโอเคกำลัง ทำใบทำยอดออกมาใหม่ นะครับ นี่แบบนี้ กลบกลบครับ นี่แบบนี้ฮะเรียบร้อยครับ ทำให้มันลักษณะว่าเป็นเป็นหลังเต่าบนโคนนะครับ slope ลงมาฝั่งนี้ให้ slope ลงทุกด้านนะครับ ใครที่ทำ ยกโคกอยู่ในทรงกระมังคว่ำไว้นะครับแล้วผลปรากฏว่า ในโคนเนี่ยมันเป็นแอ่งมันเป็นหลุมนะครับต้องควบคุมเรื่องการให้น้ำให้ดีนะครับช่วงนี้ถ้าให้น้ำมากก็ ระมัดระวังนะฮะเพราะว่าน้ำจะเทเข้าไปตรงโคนนะครับมีโอกาสเน่าได้หรือไม่ก็ ถ้าไม่ทำแบบนั้นก็เอาดินมากลบนะครับเอาดินมากลบเอาดินมากลบ ทำโคนให้มันเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่า พอมันติดแล้วระบบรากมันเดินมาไกลแล้วครับตัวนี้ไม่ตายละไม่ตายแล้วครับกลบโคนกลบรากได้ ไม่ตายแล้วครับนี่ครับเรียบร้อย ก็กำลังงามดี นะครับ โอเค นะครับ พอกลบดินเสร็จก็ให้น้ำครับ ให้น้ำ ให้น้ำเพื่อให้ดินเกิดการเซตตัวนะครับ ผมจะให้น้ำหนึ่งต้นเนี่ย หัวสปริงเกอร์อยู่ซ้ายขวา นะครับห่างฝั่งละ ประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับ อัตราการให้ของผมก็อยู่อยู่ที่ประมาณ สองวันให้หนึ่งครั้งนะครับ ครั้งละประมาณยี่สิบนาที นะครับสองวันให้หนึ่งครั้งครั้งละประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ จะเห็นว่าพอเราให้น้ำปุ๊บมันก็จะไปให้ ต้นอื่นด้วยต้นอื่นก็จะได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ กลบโคนไปแล้วนะครับ กลบโคนไปแล้ว นี่ก็กำลังทำ ใบทำยอดออกมาอันนี้เป็น เป็นไซส์เล็กนะครับซึ่งปลูกนานสักก็จะปีกว่าๆนะครับโตดีโตไวตัวนี้นะครับ อ่า ต้นใหญ่ ก็จะอยู่ นี่เห็นไหมฮะพอให้น้ำเสร็จปุ๊บ ให้ดินเพื่อให้มันยุบตัวลงนะครับ เดี๋ยวไก่จะมาเขี่ยให้ <laughs> รีบทำ <laughs> นะฮะดูนะครับ ในต้นก็มีรอยแผลเปื่อยนะครับเนื่องจากว่า ก็รักษาแล้วครับขูดขูดออกแล้วก็เอายา ทาเชื้อรานะครับเมทาเล็กซิล นะยาราสีชมพูทานะครับไม่ต้องขูดลึกนะสไตล์ผมผมไม่ขูดลึกนะครับ ถ้าขูดลึกแล้วเนื้อเยื่อไม้มันจะตายนะครับเนื้อเยื่อไม้มันถ้าขูดลึกมากเกินไปเนี่ยเนื้อเยื่อไม้มันจะตายเอาแค่ขูดแค่เอ่อ ลงไปนิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็ทายานะครับวิธีการสังเกตก็คือว่าถ้ามันไม่เยิ้มแล้วเนี่ยแสดงว่าหยุดละพอหยุดปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างเนื้อเยื่อออกมาใหม่อันนี้มันเป็นตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ มันตั้งตั้งแต่ปลูกละ ผมรักษามันหายแล้วมันหยุดแล้วนะครับนะแต่ผมก็มันเป็นแผลเดิมแต่มันไม่ลุกลามแล้วผมก็เอายาทาไว้เฉยแต่เจ้าตัวนั้นเนี่ยเพิ่งจะเป็นนะครับ เพิ่งจะเป็น นะครับ ก็คนปลูกทุเรียนก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ มีแน่นอนนะฮะเป็นก็รักษาไปตามอาการ เป็นโรคก็ต้องรักษานะครับเป็นแมลงก็ต้องรักษา สังเกตให้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนอย่าลืมทำแบบนี้นะครับใครที่มีอาการโคนความชื้นสูงนะครับก็เอาดินมากลบได้หรือไม่ก็ดูแลความชื้นโดยเฉพาะหน้าร้อนต้องระมัดระวังนะครับสวัสดีครับ